ที่ตรวจคันที่ของใคร ผมเจอตกในห้องน้ำพวกคุณสารภาพมาใครท้อง
แล้ว คุณมดจะทำยังไงกับคนที่ท้องคะ
แนน ผมรู้สึกว่า พักนี้คุณอ้วนขึ้นมาอีกแล้วนะ มีใครพูดอะไรอีกไหม ผมเคยเตือนพวกคุณแล้วตั้งแต่เริ่มเข้ามาสมัครงานให้พวกคุณเลือกเอา ระหว่างทำงานหรือจะลาคลอด คุณต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เอาเป็นว่า ถ้าเย็นนี้ เจ้าของไอ้นี่ไม่ไปหาผมพร้อมใบลาออกผมไล่ออกทุกคน
แพท อยู่นี่เองตามหาซะทั่วเลย คุณมดตามหาอยู่บอกให้ไปหาที่ห้องด่วนอะ
แล้วคุณมดได้บอกไหมคะว่าตามหาแพทเรื่องอะไร
อืมเขาไม่ได้บอกพี่นะแต่พี่ว่าแพทรีบไปเหอะดูคุณมดอารมณ์ไม่ค่อยดีอะ
ค่ะค่ะ
ดื่มซะ
น้ำอะไรเหรอคะ
วิสกี้
คุณจะให้ฉันดื่มตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้มันยังอยู่ในเวลางานอยู่เลยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอก ผมอนุญาต รีบดื่มซะ ฮัลโหลครับ เออผมไม่สะดวกคุยครับ เดี๋ยวไงผมโทรกลับนะครับ ครับ ครับได้ครับ ครับแต่ผมรีบโทรกลับครับ สวัสดีครับ ผมคิดไว้แล้วแหละแพท ว่ามันต้องไม่ใช่คุณอย่างแน่นอน <laughs>
คุณมดพูดถึงเรื่องอะไรเหรอคะ
ก็ถ้าคุณท้องเนี่ย คุณจะกล้าดื่มวิสกี้หมดแก้วอย่างนี้ได้ยังไง <laughs> ผมดูแล้วเนี่ยยังไงก็คงไม่ใช่คุณน่ะ เพราะคนที่ตั้งใจทำงานที่สุดอย่างคุณเนี่ยคงไม่ทำให้ผมผิดหวังอย่างแน่นอน
แน่นอนสิคะ ฉันจะไม่ทำให้คุณมดผิดหวัง
<laughs> และอีกอย่างหนึ่งอะนะ คนที่ทำงานหามรุ่งหามค่ำ ทำงานตลอดเวลาอย่างคุณน่ะ จะเอาเวลาที่ไหนไปมีแฟนคุณจะท้องได้ยังไง <laughs>
นั่นน่ะสิคะ
อ๋ออ๋อเดี๋ยว อีกอย่างหนึ่ง ผมคิดว่า คงไม่มีผู้ชายคนไหนอยากจะเอาคุณไปทำเมียด้วย
ที่คุณมดเรียกฉันมาเนี่ย มีเรื่องจะคุยกับฉันแค่นี้ใช่ไหมคะ
อืม ไม่ ผมมีเรื่องอยากให้คุณทำอ่ะ ผมอยากให้คุณไปสืบมา ว่าใครท้อง
แล้วทำไมต้องเป็นฉันด้วยล่ะคะ
<laughs> ก็ผู้หญิงอ่ะ ชอบเม้ามอยกันไม่ใช่เหรอ คุณก็ปล่อยเขาเม้ามอยไปสิ คุณก็แค่ เก็บข้อมูลส่งให้ผม แค่นั้น
แต่ถ้าคุณมดรู้แล้วว่า ใครเป็นคนท้อง คุณมดจะไล่เธอออกเหรอคะ
<laughs> คุณแพท นี่คุณเห็นผมโหดถึงนั้นเลยเหรอ ไม่หรอก ผมก็หวังว่า แค่เขาอะมาลาออกเอง เพราะว่าผมว่ามันไม่คุ้มอะ ที่บริษัทจะต้องมาเสียค่าชดเชยให้คนคนหนึ่งที่ลาออก
แต่แบบนั้นมันก็ไม่ยุติธรรมนะคะ
ไม่ยุติธรรม เหรอ <laughs> อ๋อ ผมเข้าใจละ แล้วมันจะยุติธรรมไหมถ้า ผมจะเลื่อนตำแหน่งให้คุณ
หมายความว่ายังไงคะ
ก็หมายความว่าถ้าคุณเอาตัวปัญหาตัวนั้นมาให้ผมได้ ผมจะเลื่อนตำแหน่งให้คุณ แล้วก็ ขึ้นเงินให้คุณด้วย เอาหน้าคุณแพท ช่วงนี้คุณต้องการใช้เงินไม่ใช่เหรอ แม่คุณไม่สบายอยู่นี่
ค่ะ ก็ได้ ฉันตกลง
ดี เอาละ ผมไม่อยากเหนี่ยวรั้งคุณไว้ให้เสียเวลาหรอกนะ แต่ผมต้องการคำตอบเย็นนี้เท่านั้น ไม่อย่างนั้น ผู้หญิงทุกคนในบริษัทนี้จะถูกไล่ออก เดี๋ยวนะ <laughs>
พี่แอนเป็นยังไงบ้างคะ แล้ว คุณมดเรียกพี่แอนไปคุยเมื่อเช้าเรื่องเครียดไหมคะ
ก็ ทำให้หงุดหงิดเหมือนเดิมนั่นแหละ คุณแอน อ้วนขึ้นนะ คุณแอนกินกาแฟหมดบริษัทแล้วคุณแอนไม่มี คุณแอนต้องรับผิดชอบปัญหาโลกแตก
เออ แพนไม่เข้าใจเลยอะว่าทำไมคุณมดอะถึงชอบว่าพี่แอนจัง
เพราะว่าเขาอยู่เหนือพี่ยังไงล่ะ
หมายความว่าไงคะ
ก็พี่อ่ะมันหญิงโสดไม่มีลูกไม่มีความทะเยอทะยานในหน้าที่การงานสำหรับคุณมดอ่ะเขาก็มองว่าพี่เนี่ยเป็นผู้หญิงที่ไร้ค่าที่สุดในองค์กรแล้ว
แปลกจัง เออ แพทหมายถึงว่าแย่จังเลยอะค่ะ
ใช่ แย่มากๆเลยอะ ขอบใจน้องแพทนะจ๊ะที่เป็นห่วงพี่ตลอด เอ่อพวกพนักงานผู้หญิงเนี่ยต้องจับมือกันไว้นะไม่งั้นเนี่ยคุณมดเนี่ยกินหัวแน่ พี่ไปทำงานก่อนนะไว้คุยกันนะจ๊ะ
ขอโทษทีนะคะพี่แอน
เป็นไรไหม เด็กๆมาขอโทษนะแพทเขาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เด็กๆนั้นลูกใครเหรอคะ
ลูกพี่เองอะจ้ะ
เดี๋ยวนะ พี่แอนบอกว่าไม่มีลูกนี่คะ
แพทอย่าบอกใครนะพี่อะมีลูกไม่ได้ก็เลยไม่มีสามีเด็กสองคนนั้นน่ะพี่อุปการะมาน่ะ
แล้วทำไมไม่เห็นพี่แอนบอกแพทเลยล่ะคะ
บอกกับไม่บอกมันต่างกันตรงไหนอะขนาดว่าพี่อะบอกคุณมดไปอะเขายังไล่พี่ออกเลยเขาไม่เชื่อพี่ด้วยซ้ำ
แล้วแบบนี้พี่แอนจะทำยังไงอะคะ มีคนช่วยพี่แอนไหมคะ
พี่ก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันน่ะ ถ้าพี่ไม่มีรายได้อะ สังคมสงเคราะห์อะก็ต้องมารับตัวเด็กไปแต่ก็เอาเหอะ อย่างน้อย พนักงานที่ท้องก็ไม่โดนไล่ออกไม่ต้องมีพนักงานคนไหนที่โดนไล่ออกเพราะว่าท้อง พี่อะพอทำใจได้แล้วแหละ แพท พี่ขอกอดทีสิ
พี่แอนคะ พี่แอนอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ แพทจะแก้ไขเรื่องนี้เอง
วันอาทิตย์นี้เลยเหรอ โทษทีว่ะพอดีทีนี้ไม่ค่อยสะดวกอะ
คุณมดคะ
เอาแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวโทรกลับ
คุณมดอย่าไล่พี่แอนออกเลยนะคะ
เพราะอะไร
ก็เพราะว่า คนที่ท้องจริงๆอ่ะ คือฉันเองค่ะ
นี่แพท ผมไม่มีเวลามาเล่นอะไรบ้าๆบอๆกับคุณหรอกนะ
ฉันไม่ได้เล่นค่ะฉันพูดจริงๆแล้วไอ้ที่ตรวจครรภ์นั่นอ่ะมันคือของฉันเองพี่แอนไม่เกี่ยวข้องอะไรเลย
นี่แพท ผมไม่คิดเลยนะว่าจะเป็นคุณจริงๆนะ ผมผิดหวังในตัวคุณมากเลยนะรู้ไหม ถ้างั้น ก็เซ็นใบลาออกนี้ซะ เร็วสิ
คุณมดคะ คุณจะมาบังคับฉันแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะแพท ผมจะบอกอะไรให้คุณฟังนะ คุณไม่ใช่คนแรก ที่ผมบังคับให้เซ็นใบลาออก และก็จะไม่ใช่คนสุดท้ายด้วย
คุณมดคะ อย่าไล่แพทออกเลยนะคะ
ไม่คนละ นี่คุณแอน นี่คุณคิดว่าคุณเป็นใคร ถึงว่าคำสั่งกับผมเงี้ยฮะ
ถ้าคุณมดไล่แพทออก ฉันก็ขอลาออกด้วยคนค่ะ
คุณแอน คุณแอนครับ ผมมีใบลาออกเยอะเลยครับคุณแอน <laughs>
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเตรียมมาแล้ว
นี่มันอะไรกัน
ใบลาออกของพนักงานหญิงทุกคนในบริษัทนี้ค่ะ
<laughs> อะไรนะ
ใบลาออกของพนักงานทุกคนในบริษัทนี้ เพราะว่าพวกเราทุกคนเนี่ยต่างเห็นตรงกัน ว่าเราทุกคนจะไม่ยอมทนหรือหลบซ่อนอีกต่อไป พนักงานหญิงในบริษัทนี้ที่ตั้งท้องต้องมีสิทธิ์ทำงานที่นี่ค่ะ
นี่พวกคุณคิดว่าพวกคุณทำงี้แล้วเนี่ย ผมจะไม่กล้าไล่พวกคุณออกกันเหรอ ไม่มีตำแหน่งพนักงานคนไหนหรอกนะ ที่มันสำคัญจนผมจะหาคนแทนพวกคุณไม่ได้อะ
สำหรับคุณมดแล้วเนี่ย การไล่พวกเราทุกคนออกมันง่ายกว่าการแค่ อนุญาตให้แพทไปลาคลอดแค่นั้นหรอคะ
แน่นอน พนักงานหญิงของที่นี่อ่ะมีรวมกันไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็แค่จ้างพนักงานชายมาทำแทน
เออคุณมดครับไหนๆคุณมดก็ถือตาประทับอยู่แล้วอะครับ ผมรบกวนคุณมดช่วยสแตมป์เอกสารทั้งหมดนี้หน่อยนะครับ
นี่มันอะไรกัน
ก็ใบลาออกของพนักงานทั้งหมดในบริษัทเราไงครับ พวกพนักงานหญิงอะบอกผมหมดแล้วนะครับ และพวกเราเนี่ยก็ พร้อมที่จะสนับสนุนพวกเขาอย่างเต็มที่ครับ
ผมไม่อนุมัติ
สักครู่นะครับ นี่น่าจะเป็นสายที่อยากคุยกับคุณมดนะครับ เอ๊ะผมบอกคุณมดไปหรือยังนะครับว่า ผมรายงานท่านประธานสำนักงานใหญ่ไปหมดแล้วอะ เขาคงอยากจะคุยกับคุณมดนะครับ นี่ครับ ผมคิดว่า เขาน่าจะอยากไล่ออกแค่คนเดียวมากกว่านะครับ
นี่ แก สวัสดีครับท่านประธาน เอ่อ ผมคิดว่ามันน่าจะมีการเข้าใจอะไรผิดบางอย่างนะครับ ครับ
พี่แอนคะ คือ แพทเป็นคนบอกพี่มดเองอะว่าพี่แอนท้อง คือตอนนั้น แพทกลัว แพทไม่ทันคิดอะว่ามันจะมีผลกระทบเกิดขึ้นกับคนอื่น แพทขอโทษ แพทคิดว่า แพทไม่ควรที่จะทำงานที่นี่ต่อไปแล้ว
แพท พี่อะเดาออกตั้งแต่แพทบอกว่าจะไปแก้ไขทุกอย่างแล้วล่ะ แพททำเพื่อลูก ถ้าเป็นพี่ พี่ก็ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะทำยังไง แต่ที่แน่ๆนะ พี่เชื่อว่าแพทอะเหมาะกับที่นี่ แล้วลูกของแพทเนี่ย เขาก็จะต้องภูมิใจในตัวแม่ของเขามากๆจ้ะ
ค่ะพี่แอน
แกทำแบบนี้ทำไม รถฉันเปื้อนมาแล้วแกไม่เห็นเหรอ
ใครใช้แกมาจอดตรงนี้ไม่ทราบฮะไม่เห็นเลยไงว่าฉันถอยรถหาที่จอดอยู่อะฮะ
รถฉันอะ จอดนี่ตั้งนานแล้วนะ แกไม่มีสิทธิ์มาไล่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่แกบอกว่ารถคันนี้เป็นของแกงั้นเหรอวะ <laughs> นี่ สภาพง่อยๆอย่างแกเนี่ยนะจะมีรถหรูๆราคาแพงๆขับอะ อย่างแกเนี่ย ขับสามล้อถีบถึงจะพอเชื่อแล้วนี่อะไร ฉันว่ารถคันนี้ไม่ใช่ของแกหรอกที่แกมาเช็ดรถทำความสะอาดให้รถคนอื่นแบบนี้ก็เพราะว่าแกอยากได้เศษเงินเล็กๆน้อยๆจากเจ้าของใช่ไหมล่ะฮะ <laughs> อ่ะ ฉันช่วยส่งเคราะห์ให้ทีนี้เนี่ยแกจะไปไหนก็รีบไปนะอย่ามาเกะกะแถวนี้ไอ้พิการนี่จนแล้วก็ยังไม่เจียมอีก จบ
โอ๊ย
โอ๊ย หล่นหมดเลยอะ
เซ็กซี่นะเราอะ
ไอ้ลามก
หยุด นี่เธอคิดว่าเธอเป็นใครฮะถึงมากล้าด่าผู้จัดการคนใหม่อย่างฉันเนี่ย
คุณคือผู้จัดการคนใหม่เหรอคะ
ก็ใช่สิรูปหล่ออย่างฉันเนี่ยจะให้เป็นใครที่ไหน
แหวะจะอ้วก
อ่าแล้วนี่ เธอเป็นใครคะชื่ออะไร
ชื่อกี้ค่ะ
อ้าว นี่เธอเป็นเลขาฉันนี่ แหมแหมแหมดีเลยเราจะได้มีเวลาไปทำอะไรที่มันสนุกสนุกด้วยกันทั้งวันเลยอ่ะ
เฮ้ย
มองหน้ามีปัญหาอะไรวะฮะ
นี่คุณทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะคุณ
อย่าพูด
อะไรวะแกก็มันทำผิดอ่ะ
ฉันเนี่ยจะทำอะไรกับใครยังไงก็ได้เพราะว่าฉันคือผู้จัดการคนใหม่
อะไรนะ
เข้าใจหรือยังว่าทำไมฉันถึงบอกให้เงียบอ่ะ
พวกเธอสองคนเนี่ยก็จำเอาไว้ว่าอย่าหือกับฉัน ไม่งั้นฉันจะไล่ออกให้หมดเลยเอาดิ
ซวยแน่เลยผู้จัดการคนใหม่นิสัยแบบนี้มีหวังโดนแกล้งทุกวัน
ฉันสิสวยกว่าฉันต้องเป็นเลขาไอ้ลามกนั่นอะ วันหนึ่งไม่รู้ต้องเจอกับอะไรบ้าง อยากร้องไห้อะแก ทำยังไงดี
ทำงานตำแหน่งอะไรจ๊ะคุณคนสวย
ฉันเป็นรองประธานบริษัท
อ๋อ ขอขอโทษครับคือผมไม่รู้ว่าคุณเป็นรองประธานนะครับ
ถึงไม่รู้เนี่ย คุณก็ไม่ควรทำแบบนี้ในบริษัท สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย มันเรียกว่า sexual harassment คุกคามทางเพศ
อ๋ออ๋ออ๋อ แหม ผมก็แค่หยอกเล่นนิดๆหน่อยๆเองอะครับ
คุณมารับตำแหน่งผู้จัดการเนี่ย คุณน่าจะมีความรู้มากกว่านี้นะ เรื่องการคุกคามทางเพศเนี่ย มันมีความผิดตามกฎหมายอาญา ทำหน้าแบบนี้แสดงว่าไม่รู้สินะ
อ๋อ เออผมว่าท่านรองประธานก็อาจจะซีเรียสมากเกินไปนะครับผมว่าอย่าไปคิดมากเลยนะครับที่ผมทำเนี่ยเขาเรียกว่าการละลายพฤติกรรมไงครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็เป็นคนเรียบร้อยนี่ครับ
ฉันไม่ได้หูหนวกตาบอดที่ไม่รู้ว่าคนแบบคุณเนี่ยเป็นคนยังไง มาแล้วเหรอ
ค่ะ
งั้นก็เชิญเข้ามาได้เลย
เออ ใครมาเหรอครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยนี่มันไหนแก่ง่อยที่ที่จอดรถนี่หว่านี่แกตามฉันมาทำไมถึงที่นี่ฮะอยากได้เศษเงินอีกเหรอฮะ
คุณพูดบ้าอะไรของคุณเนี่ย
ก็ไอ้แก่ง่อยนี่สิครับมันอยากได้เศษเงินก็เลยไปขัดรถทำความสะอาดรถให้คนอื่นเขาอะ ผมเห็นแล้วก็เลยสงสารขาก็พิการยังต้องมาทำงานงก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 แบบนี้อีกผมก็เลยให้เงินมันไปอะแต่ดูเหมือนว่าจะไม่พอนะมันเลยตามมาถึงที่นี่เลยอะ
นี่ คุณไม่รู้เหรอว่าท่านผู้นี้เป็นใคร ทำงานที่บริษัทนี้แท้ๆแต่ไม่รู้จักท่านประธานเนี่ยนะ
ฮะ นี่คุณกำลังจะบอกว่า
ใช่ ท่านผู้นี้คือประธานบริษัทของเรา
<laughs> แหมแหมแหมอย่ามาล้อเล่นกันแบบนี้สิครับผมไม่ตลกด้วยนะครับ
คุณแอนอ่ะไม่ได้พูดเล่นหรอกนะ ผมอ่ะ คือประธานบริษัทจริงๆ
อ๋อ อ๋อ แหมแหมแหม ว่าแล้วเชียว <laughs> ว่าท่านคนนี้ต้องเป็นประธานบริษัท <laughs> ดูสิครับดูมีสง่าราศีผิดกับคนอื่นเลยอะ
มาพูดอะไรดีตอนนี้ ไม่ทันแล้วล่ะ นี่ พวกเธอสองคน ว่าไง จะลงโทษคนนี้แบบไหนดี
ไล่ออกดีไหมคะ
ใช่ค่ะ กี้อะไม่อยากทำงานกับคนลามกแบบนี้อะค่ะ กี้กลัว
อย่าอย่าเพิ่งสิครับคือผมเพิ่งมาทำงานวันแรกอะครับให้ผมได้แสดงฝีมือสักนิดนึงก็ได้นะครับนะเนี่ยผมไม่อยากโดนไล่ออกครับ
แต่ยังไง ผมปล่อยเรื่องนี้ผ่านไม่ได้ ยังไงยังไง คุณก็ต้องโดนลงโทษ
อ๋อ ได้เลยครับ คือท่านประธานเนี่ยจะลงโทษยังไงผมก็ได้เลยครับเต็มที่เลยครับแต่ขออย่างเดียวคืออย่าอย่าไล่ผมออกเลยครับ
ลงโทษยังไงก็ได้ใช่ไหม
ได้ได้ครับยังไงก็ได้ครับเต็มที่เลยครับ
<laughs>
โมโหเหรอ ทนไหวไหม ทนไม่ไหวเนี่ยก็รีบลาออกไปสิไป
โธ่พวกคุณครับถ้าพวกคุณเนี่ยเอาเศษขยะมาปาใส่รถแบบเนี้ยแล้วเมื่อไหร่ผมจะเช็ดเสร็จล่ะครับ
ทำไม แค่นี้บ่นเหรอ หรือหรือแกไม่อยากทำงาน แกคิดเหรอว่างานมันหาง่ายนะคิดแบบนั้นก็ได้ แกก็หยุดทำ แล้วก็ลาออกไปซะ
ผมไม่ลาออกแน่นอนครับ <laughs> คือผมผมอยากทำงานครับผม <laughs> คือเออผมไม่โกรธเลย <laughs> ว่าดูสิผมยิ้มอยู่ <laughs>
ทำเร็วๆสิ
โอ้ย เรียบร้อยแล้วครับสะอาดหมดจด <laughs> เป็นไงครับพอได้ไหมครับ
งั้นแกก็ไปได้แล้ว
หมายความว่าไงครับนี่จะให้ผมไปไหนอะ
ก็กลับบ้านไง
อ๋อนี่คือให้ผมเลิกงานแล้วใช่ไหมครับให้ผมกลับไปพักที่บ้านแล้วใช่ไหมครับ
เปล่า ฉันหมายความว่าฉันไล่แกออก
สมน้ำหน้า
สมน้ำหน้า
นี่นี่อะไรกันวะเนี่ยฮะหลอกให้ฉันเช็ดรถให้สะอาดแล้วก็ไล่ฉันออกเนี่ยนะคนดีๆไหนก็ทำแบบนี้กันวะ
ทำไมฉันจะทำไม่ได้ ในเมื่อฉันเป็นประธานบริษัทขนาดแก เป็นแค่ผู้จัดการแกยังกลางได้ทั่วบริษัทเลย คนไม่มีน้ำใจ ชอบดูถูกคนอื่น ใช้อำนาจในทางที่ผิดกดขี่ข่มเหงลูกน้อง คนแบบนี้ ทำงานได้ไงอ่ะบริษัทก็ชิบหายพอดีสิ
หืมไอ้แกไอ้ง่อยไอ้
หยุดนะ อยากติดคุกหรือไงฮะ รปภมานี่สิ
ครับผม
เอาตัวมันออกไปแล้วอย่าให้มันเข้ามาในบริษัทของเราอีก
เฮ้ยเฮ้ยไป
อวดเบ่งดีนัก สมหน้าว่ะ ไป
เฮ้ยไอ้บ้าไอ้ปล่อยนะเว้ยพูดบ้าฝากไว้ก่อนเถอะมึง